สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดปมปั่นจากอุบลไปหาแม่เหตุพ่อตีเร่งให้ความช่วยเหลือเด็กชายปมเด็กน้อยปั่นจักรยานจากอุบลราชธานีหวังไปหาแม่ที่กรุงเทพมหานครเผยมีเงินติดตัวอยู่แค่บาทเดียวเผยเพิ่งย้ายมาอยู่กับพ่อได้ไม่นานน้อยใจโดนตีจากกรณีพลเมืองดีพบเด็กชายคนหนึ่งระหว่างปั่นรถจักรยานจากอุบลราชธานีบอกว่าจะไปหาแม่ที่กรุงเทพนั้นต่อมามีการเปิดเผยว่าเด็กชายมีปัญหาทางครอบครัวพ่อแม่แยกทางกันอาศัยอยู่กับยายและพ่อพ่อป่วยเป็นโรคซึมเศร้าโดนพ่อดุและตีอยู่บ่อยครั้งน้องเลยอยากจะไปหาแม่ที่กรุงเทพทำให้ชาวเน็ตเกิดความเป็นห่วงในตัวเด็กนั้นล่าสุดผู้ให้ความช่วยเหลือเด็กได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าดีใจที่การช่วยเหลือเล็กน้อยเพียงเท่านี้แต่ทำให้เด็กหนึ่งคนที่มีปัญหาทางใจทางความรู้สึกได้รับความห่วงใยความรักความเมตตาและความอบอุ่นจากทุกคนที่ได้รับรู้ความทุกข์ของเขาในกระเป๋าของเขามีตังเพียงแค่หนึ่งบาทใช่ค่ะว่าเด็กอยู่แค่ป สี่แต่ไม่ได้หมายความว่าจะรู้สึกไม่เป็นร้องไห้ไม่เป็นรักไม่เป็นเจ็บไม่เป็นเห็นน้ำตาที่ไหลอาบแก้มของเขาแล้วดึงเขามากอดมันรู้สึกได้เลยค่ะว่าเขาแย่แค่ไหนขอบคุณคุณครูอุ๋มโรงเรียนบ้านบุงปวีนาดุดดาที่ได้ติดต่อกลับจากที่ได้ข้อมูลการพบเจอน้องค่ะและขอบคุณพี่บอยที่ช่วยกระจายข่าวไปยังสื่อโซเชียลต่างๆค่ะไอ้เต้าหำน้อยบอยหลังสวนในตอนนี้ทางผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุงท่านในอำเภอและหน่วยงานต่างๆได้ลงพื้นที่ไปขอข้อมูลเพื่อเป็นการช่วยเหลือน้องในลำดับต่อไปค่ะอย่างไรก็ตามพบว่าเด็กเพิ่งย้ายมาอยู่กับพ่อเพียงไม่นานซึ่งพ่อนั้นติดเกมและไม่ค่อยดูแลลูกและพบว่ามีการดุด่าตีเด็กทำให้เด็กน้อยใจและต้องการกลับไปอยู่กับแม่ซึ่งทางโรงเรียนและนักสังคมสงเคราะห์ได้เข้าไปช่วยเหลือเพื่อให้เด็กได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ